สวัสดี FC ทุกคนใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ที่สำนักเราบอกไว้เลยว่าคน มามหาชนคือเยอะมากตอนนี้คือแบบ นั่งเต็มเลยนะครับทุกพื้นที่นี้เรายังไม่ได้สามารถถ่ายไปนะ นะครับเนาะเดี๋ยวอาจารย์พาชมบรรยากาศอีกทีหนึ่งขอเช็คเสียงเช็คสัญญาณหน่อยนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ถือไว้ นะครับเนาะเดี๋ยวให้น้องมาร์ทเดี๋ยว ลองเช็คเสียงก่อนครับ เช็คเสียงก่อนนะได้ยินไหมเสียงชัดเจนไหม เช็คให้หน่อยครับไอ้กลุ่มเขาเช็คนะ นะครับสวัสดีครับเขามาฝากกดแชร์วันนี้คนเยอะมากวันนี้เราจะปล่อยชุดเน้นของเราเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดี เสียงชัดเจนเนาะ เสียงชัดเจนไหมเขาเช็คเสียงนะบิว เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ไอ้ กูจะเอาหยังแห่งกูนี่เต็มข้อเต็มเอวกูอยู่
ทำไม
อันติ้นดีๆนะ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เสียงชัดเจนไหมครับทุกคน ได้เยอะว่าละของงานเพื่อน ไปมา ไปตัวไปทางคุณมา มาจะย่างไปไก่มันที่เสียงหลุดเด้อ มึงแง่ไปใหม่ก็ได้ ไป ไป
ฝากไงเด้อกล่องหนึ่งเด้อ
ไอ้กลุ่มไทยคลิปย่างน้ำกลนผมไปนะ ผมย่างไปแล้วไอ้ก็ได้ผมจะขอคลิปมาใหม่เอาไล่นอนเด้อ คลิป ไล่นอนย่างน้ำกลนผมมาเลยนะ อ่ะสวัสดีนะครับสวัสดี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 ครับ โอ้บรรยากาศเก่ามาแล้ว ขอโทษเด้อครับเด้อโอ้โทษเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เฮีย ครับถูก
อาจารย์รูปหล่อจังเลย
สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ คนมาหลายแถวบัดนี้ เป็นไงพี่อ๋ออันนี้บรรยากาศเดิมเรานะ ก่อนหน้านี้นั่งตบยุงกันอยู่นะครับเนาะก็สวัสดีทุกคนนะครับเด้อวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่3เนาะนะครับผู้คนก็ ล้นสำนักขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ ลูกเห็นผัวเห็นกับว่าเป็นอย่างเนาะ
มาน้ำกัน
เอาเดี๋ยวจะมีคำถามอยู่นะครับเดี๋ยวเด้อโอ้คนหลายครับ ผู้ใดเบิ่งเฟซอยู่กะแชร์ให้แน่เด้อเดี๋ยวกูถ่ายรูปกันเด้อ ป้าถ่ายบ่เหมือนเลย โอ้ขอบคุณครับผู้ใดว่ารอถือเลขเด้อ อันนี้ลั่นแล้วเนาะ พยายามจับไทยออกมันยังเห็นชัด ตามตัวนะครับเด้อเอา เดี๋ยวสิถามนะครับเด้อเอาถือเลขว่าถือเลขว่า โอ้ยนะครับเนาะโอ้นะครับ91เนาะเต็มเนาะ กุ้งเน่า91นะครับนะโอ้ทักทายกล้องนะครับ วันอาทิตย์นะครับที่3เด้อธันวาเด้อครับได้ถือเลขทุกคนครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับโอ้ตัวจริงเลยเนาะครับเนาะ โอ้ย
5 ใบค่ะ
5 ใบเนาะครับเนาะ เอา บัดที่นี่เข้าเรื่องเลยครับเสียงชัดเจนเนาะ อ่ะก็งวดที่นี่ก็ถือว่าปูได้คาดค้นแล้ว งวดนี้เห็นบ่งวดที่มันดังๆบัก0 ล้านเปอร์เซ็นต์มันบ่มาครับก่อนหน้านั้นอาจารย์นอตตี้ทั้งนางไห่ทั้งหยังพอถึงด้าว่าแม่นหมาก่อนที่จะหลุด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ก่อนหน้านั้นเราก็เข้ามา8งวดติดพองวดที่9เราหลุดเขาจะได้เห็นเลยว่าคนเป็นยังไงผมถึงด่าว่าแม่นหมา แอดมินช่องไหนนี่มันตามด่าหมดแต่ว่าผมก็เลยบอกไปว่าปูสิคาดคนดอกเพราะงวดนั่นคนศรัทธาก็มีคนบ่ศรัทธาก็หลายเพราะเลขบ่ออกอาจารย์นอตตี้ฮูขี้ยังเห็นเหรอ อาจารย์นอตตี้ศูนย์พ่อมึงบ่ ศูนย์แม่มึงบ่นะ กะงวดนั่นก็เป็นเขาได้อยู่ดอก0 ล้านเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว โอ้ว่ะ มันก็มั่นใจแล้วเนาะบ่มีศูนย์จ้าโตพี่น้อง แต่ว่าก่อนที่กล้าว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์มันเข้ามา8งวดผมก็ว่าผมคักคือกันแล้วเนาะ แรกก็คือบอกแล้วครับเลขมีเข้ามีหลุดไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านเด้อครับกะ บัดนี้นี่งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็หลุดผมก็กล้าเปิดฮอตเฟซฮอตติ๊กต็อกเพราะมันด่าคักหลาย นะครับแต่บัดนี้นี่งวดต่อมา16พฤศจิกาผมก็เริ่มบอกว่าเดี๋ยวปูสิคาดคนจะเหลือแต่คนที่สาธานี่เดี๋ยวปูสิให้คือเก่ากะสุ16พฤศจิกากะกลับมาเข้ารูดศูนย์เนาะเข้ารูดศูนย์ออก09ทูบมันกลับหัว ผมเลยบอกปูว่ากลับหัวบ่เอาเขาด่าผมคือเก่ารูดผมก็บ่เอาผมขอเน้นๆงวดนี้ผมก็เลยบอกว่าผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้ง ผมเคยเห็นมันบักกุ้งเน่าเก้าเนื้อง ผมก็เลยว่ามือผมไล่สดนี่มักสุดในชีวิตผม91 91ผมก็ห้องแล้วผมก็บอกว่า ล่าง91เฮ้ ผมซ้อมไว้ในคลิปเนาะมือไล่สดน่ะผมซ้อมไว้ก่อนเนี่ย มันออกยี่หลีบัดนี้
เป็นย้อนอาจารย์และจังไดล่ะ
ครับบัดนี้นี่ กะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับปรากฏว่า9นี่บนล่าง97ก็มีในชุดเต็มเขาเด้ชุดเต็มหัวคู่น่ะ แล้วหลายคนว่าอันผมนี่ได้ส่วนตัวลอตเตอรี่75ใบ เพราะว่าผมหาซื้อเลยคือเลขเขานี่อาจารย์นอตตี้นี่เลขเขาปุ๊บผมแจกปั๊บเลยผมบ่มีลีลาบ่มีมาโอ้ยเฮ็ดทาคือถือว่าถือบ่หุ่นแหละแจกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เขาไปซื้อลอตเตอรี่หลายคนมาแจกเร็วมันอันจะซ่าหรือเร็วมันก็อันคือเก่าครับ เฮาแจกไว้นี่ยังน้อยเฮาก็ได้ลอตเตอรี่แต่งวดนี้ก็สิลอตเตอรี่แพงแน่คืองวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะเด้อ กะงวดนี้เฮากะเอาพอประมาณอย่าพึ่งไปนักเพราะว่าหยังมันกลับมามีกระแสอีกครั้ง เพราะว่าหยังซุ่มบ่เชื่อก็สิกลับมาอีกซุ่มนี่ด่าผมงวดเมื่อกี้สำนึกผิดเด้กลับมาเด้ แม่ใหญ่อันนึง ยายหอยเซอรี่แล้ว มันเป็นจังซี่ครับ ตอนเขา8งวดเนาะงวด46แล้วย่องผมมาสั่นอุ้ยรักอาจารย์งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์กูไม่เห็นเข้าเลยหมดเยอะพะนะเอา คือวางสั่นเนาะบัดนี้ อ่ะผมกับว่าซ่างวดวันที่16บ่ถืออีกกู2งวดแล้วกูไม่เห็นได้อะไรเลยผมก็เลยไปตอบว่ามันอยู่ที่ดวงนะแม่ทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธา ปู่กำลังคัดคนคัดอะไรถ้าคัดกูก็ต้องได้สิพะนะผมก็เลยบอกว่างั้นงวดนี้แม่อย่าตามเดี๋ยวปู่สิเห็นให้เห็น อ่ะกูไม่ตามดอกเพราะกูไม่เชื่อมึงแล้วพะนะผมก็บ่ปักพอเลขขันออกเนาะพอเลขออกแล้วผมไปเลยนำหาแม่ยายหอยเซอรี่ คำแรกที่ผมไปเม่นเลย โทษเด้อสมน้ำหน้าผมว่าทำนี่ล่ะ ผมว่ายาวะจอบเอาขึ้นอยู่แต่ผมก็เลยไปบอกแล้วว่านี่แหละแล้วงั้นงวดหน้าจะตามพะนะโอ้ยเนาะ ยังจะเอาอีกอยู่นะขนาดด่าผมแต่ว่าผมคือบอกล่ะถ้าศรัทธาบ่จริงเนี่ยปู่เพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าไผศรัทธาบ่ศรัทธาเช่น8งวดที่ผ่านมาซุ่มผมอยู่แต่ซุ่มผมกับพากันถือเพราะงวดที่9มันดังทั่วประเทศ ผมบ่ฮู้เลยว่าผมดังเพราะเขาไปลง TikTok ผมบ่ค่อยได้เล่นเนาะเปิดขึ้นเอาคือกูแท้มาเนี่ย นี่ก็กูนี่ก็กูนี่ก็เจ้าของ บัดที่นี่งวดนั่นโอ้มาดังกับมาดังงวดที่ผมว่าล้านเปอร์เซ็นต์บาทนี่ สร้างบ่ออกแต่งวดนี้ผมว่า500,000พันบนล่าง แถม91โตผมมากอีกผมให้93เม็ดเดียวก็จริงแต่ถ้าใครดูไลฟ์สดหรือว่าดูทุกคลิป ผมจะบอกว่าชอบสุดในชีวิตคือ91ซึ่ง ฝันเห็นมูกับซื้อกุ้งจุดธูปก็ได้519ผมก็บอกอยู่ว่ามันตรงกันขนาดนี้สิปล่อยแม่นหยังก็อัดซะแม่ห้ามกลับหัวเด้อปูสนอกบ่เอาคืองวดนั่น บัดที่นี่กะฝันเห็นผัวบตลฝันเห็นตำรวจกะ91อีหยังกะมีแต่91ฝันเห็นหยังกะ91บัดนี้ปูก็เลยมาเข้าฝันว่าเจ้ามือนี่เพิ่น ไปบนพญาครุฑเพื่อที่จะยุดเฮา ในฝันนั่นอันนี้เป็นความฝันนะครับเด้อ ครุฑไล่ขาผมอ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่ผมก็เว้าให้แอดมินฟังบัดที่นี่ ปู่องค์ดำเลยมาเลยซอยท่านผมก็เลยบอกปู่ว่างวดนี้ทะเลเขาผมจะถวายหอกอนันตเศรษฐ์ให้ปู่หอกอนันตเศรษฐ์คือหยังหอกอนันตเศรษฐ์นี่เป็นอาวุธของปู่องค์ดำที่ปู่อนันตะมอบให้ปู่องค์ดำแต่เจ้ามือมันบ่นผิดมันบ่ได้เบิ่งประวัติของปู่องค์ดำแสนสิริจันทราคือพญานาคที่รบชนะครุฑ ในประวัติเด้มันไปบ่นผิดมองบัดนี้มันบ่ฮู้ บ่แล้วห้อยเฮาชนะอยู่อันนี้เป็นความฝันดอกครับเป็นความฝันกับประวัติเฮาบ่ฮู้ดอกเรื่องจริงเป็นจังไดก็เลยว่ากษัตริย์เฮาก็มีสิทธิ์ชนะอยู่แล้วเพราะปู่องค์ดำเราเป็นพญานาคที่บ่ได้แพ้ครุฑเลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าสิถวายหอกอนันตเศรษฐ์ที่ปู่อนันตามอบให้เพื่อที่เอาไว้สู้รบกับครุฑ ปรากฏว่าเฮาชนะอีหลี91มื้อวานผมก็เลยบอก ก่อนผมสิลงมาสำนักผมบอกกับแฟนผมถ้าเลขออก91ไอ้สินำหาบักกุ้ง บ่าย 2เนาะเลขออกบ่าย 3หมู่บ้านเอาบักกุ้งมาแล้วครับมันก็ยังงงอยู่ ยูทูบเบอร์ว่ามันเอากูมาหยัง มึงเป็นคนดังเด้เพื่อนเนาะ จ้ามึงเป็นคนดังเด้เดี๋ยวนี้เอาเงินใส่มือ5,000เอามึงเอาคือเอาให้กูมานะกูถือหลายกูถือหลายมึงบอกเลขคนถือแน่ก็แล้วว่าไงล่ะ จักแม่นหยังมันนะมันบ่ฮู้เรื่องนะครับมันบ่ได้เล่นโซเชียลนะครับ แต่ว่ากับฝันเห็นมันมูเรียนแต่อนุบาลเคยเอิ้นมันบักกุ้งเน่านะ มันก็91เนาะ เอาถังน้ำมาเลย เก็บคอแต่ว่าเสียงบ่มีบันไหนครับ เลขออกผมว่าผมเป็นบ้าแล้ว
เอาเงินในหัวหาวัน
เอาเงินไอ้หมู5,000หมู่บ้าน
กูบ่ได้ซื้อหัวหน่อยมัน
โม้ยมันก็หวานหมูเลยแล้ว เหมือนเหล่าหลายลังอยู่ละมัน เดี๋ยวนะครับเร็วเสียงเหมือนฮะ เอาไหมบ่เอาไหมให้ผมซาผมบอกว่าผมห้องเอาได้ดิผมย่านพี่น้องข้างหลังไม่ได้ยินนะครับแต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ ไม่ได้แง่กันยังสี่ได้นั่งอยู่4-5 คนนี่ล่ะงวดนี้แง่อีกแล้ว เสียงชัดบ่ครับทางคุณ ผมห้องอยู่บักแห้งผมเมื่อยเฮ้ย กะขออภัยนะครับมื้อนี้อาจจะเว้าโดนจังหน่อยงวดใดเข้าก็ให้ผมคุยในเด้อ งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะผมบ่กล้ายืนฮอดอยู่หม่องนี้เด้อผมมาฮอดปุ๊บอ่ะถ่ายรูปเลยครับอ่ะโอเคครับกลับแล้วครับมาแล้ว อยากอายน้องงวดนั่นพี่น้องก็ว่างวดนั่นบ่เป็นหยังให้กำลังใจคือเก่าอันเสียงมันชัดบ่หรือว่ามันสะท้อน ชัดอยู่เนาะครับเนาะโอเคเด้อครับโอ้ <coughs> น้ำอุ่นก่อนบัดนี้ น้ำคือบ่อุ่น
มันอยู่ข้างนอกนะครับเลยบ่อุ่น ขึ้นข้างนอก
เอาบักนาวใส่น้ำเด้อไม่เจ็บคอ <coughs> โอ้ ร้องเพลงซะบ่บัดนี้ อย่าลองเถอะอันเพิ่นที่นอนบ่หลับ <laughs> กะ เดี๋ยวไปต่อนะครับมื้อนี้กะให้เว้าโดนๆเนี่ยจักหน่อยนะครับงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ผมเว้าก็บ่ได้ผมมีแต่ให้นะครับคนก็ด่าว่าทำไมมึงต้องร้องไห้ ผมก็เลยบอกว่าผู้ใดบ่เคยเฮ็ดเพื่อคนอื่นน่ะบ่เข้าใจผมดอกผมอ่ะหวังหลายหวังสูงผมมีความหวังเพื่ออยากให้พี่น้องหมดหนี้หมดสินนะครับเป็นความหวังซึ่งความหวังของเฮามันอาจจะเป็นหวังล้มๆแล้งๆนะครับแต่มื้อนี้เฮาเฮ็ดได้งวดนั้นเลขบ่ออกศูนย์น่ะผมว่าเอาซื้อผมเสียใจหลายทั้งที่ มันก็บ่ได้เป็นหยังแต่ผมน่ะนั่งไห้เลยคือพ่อรูปเจ้าของไห้ก็ไห้อยู่เหมือนมือเหมือนเว้นเพราะว่า ไปเปิดเฟซนี่เปิดบ่ได้คนก็ด่าครับนะครับ แต่ว่าด่าไปด่ามามันชินแล้วหลังๆงวดนี้เขาคือบ่ด่าคือด่ากันนะงวดนี้ งวดนี้บ่ด่าเด้มันถึกเนาะ มันด่าแบบใหม่เด้ หวยออกมึงค่อยแม่นมานะมารูปแบบใหม่อีกแล้วบัดนี้ นะครับกะ งวดหน้าเนาะ ลามเห็นบ่ได้เลย ออกไปเดี๋ยวนี้ลูก เหม็นเหม็นออกไป มาเห็นคนบ่ได้ครับมันหูว่าตีมันบ่ได้คนหลาย ยูทูบเบอร์ไปแห่อีกแล้ว โอ้เดี๋ยวเด้อเมื่อยบอกว่าทันคนเบิ่งเท่าไหร่ 6,000 กว่าแซ่ก่อนเด้อแซ่กันโอ้ยแซ่หลายเด้อเนาะ ผู้ใดเห็นเบิ่งไล่อยู่แซ่เด้อครับเด้อ ลูกเต้าก็สิเห็นเอาแม่กูไปอีกแล้วบาดนี้ วางยาอยู่หลักกิโลแม่กูก็ไป <laughs> เนาะเมื่อกี้ไปอยู่กับอาจารย์ป้อม <laughs> มาหลายใช่ไหมอาจารย์ป้อม วันนี้มาอยู่กับอาจารย์นอต อยู่โดนๆเลยครับเด้อกะคือยังบอกครับเลขมีเขามีหลุดนะครับเนาะมื้อนี้ก็จะ เปิดโชคเปิดลาภให้นะครับได้เปิดกันทุกคนแล้วก็ได้ถ่ายรูปทุกคนมื้อนี้ก็กลับมาเมื่อยอีกแล้ว กะเดี๋ยวจะเปิดโชคเพราะเปิดโชคเคาะแล้วเขาก็ยังยางมาตั้งแถว2แถวถ่ายรูปกันดีๆนะครับเนาะแล้วมื้อนี้พี่น้องเพิ่นหลายก็บ่ต้องแย่กันค่อยๆใจเย็นๆเนาะ แล้วก็มื้อนี้มาแล้วก็จะแจกเลขไปเลยส่วนเลขธูปนี่ผมขั้นได้จุดเพราะผมขั้นได้แก้บนผมบ่นว่าผมสีแห่ให้ปู่ตอนนี้ผมกำลังประชุมว่าผมจะแห่ด้วยรถแห่หรือกลองยาวนะครับเพื่อที่จะเหมือนปู่แล้วมักอันเบาๆ อันเป็นกลองยาวพี่น้องก็จังมาแห่นำกันหลายๆคือเก่าครับกับผู้ใดว่างกับมาแห่เดี๋ยวจะประกาศมือแห่อีกครั้งนึงใน TikTok มันเอามือปลอมไปลงอย่าเพิ่งเชื่อมันเด้อผมขั้นได้มือแห่เด้อแล้วกะงวดนี้จักบ่นนี้หยังแน่ ผมบ่นว่าผมสีลากลำโพงผ่านหน้าคนหลายๆแม่มนี่คืออยากอายแต่บาดนี่ ลากลำโพงท่าแป้งฟ้อนมานำพะนะโอ้ยเนาะ ครับปูมักปูคือมักจังสั่นโว้ งวดใดผมบ่นว่าสินั่งสมาธินี่บ่ได้ดอกงวดใดเอาแบบให้อายคนนี่มักโลดมักแกล้งนะครับแล้วมักหยอกนะครับ ว่าสิเว้าหยังลืมได้บัดนี้ ว่าสิเว้าหยังวะ กะแนวทางนะครับ16 ธันวา 2566 เลขมีเข้ามีหลุดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี7ตัวแรกเลยนะครับจดเด้อ79 79หัวก็ออกก็จริงแต่ผมให้ตัวเก่าซื่อๆนี่ นะครับผมอยากให้ตัวเก่ามันบ่มีหยังหลายหรอกคือออมสินล่ะมันออกหยังออก40ออกหยังอีกน่ะก็ออก40มันออกได้เหมือนครับกะ79แล้วก็76ผู้ใดว่ามีปากกากะถ่ายคลิปเอาครับไปลง TikTok ซอยกันนะครับคันบ่ถือกะให้มันด่าผมโลด <coughs> ตอนนี้ชินล่ะเด้อผู้ใดสิด่านี่ ก็79 16 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7 79 76 69แล้วก็71ฟังอีกครั้ง79 76 69แล้วก็71 3ตัวมี796กับ791เม็ดเดียวคือ7997วิ่ง7 500,000% พ่อนะครับ ตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปจะไม่มีคำว่าล้านเปอร์เซ็นต์อีกต่อไปครับงวดใดว่าล้านมิดจัดงวดใดว่า500,000%เด้งฮอดบนเด้งล่างพุ่นงวดเมื่อกี้นะ ส่วนเลขธูปผมรอเอาผลไม้มาถวายแก้บนปู่แล้วผมจะจุดแล้วกันทั้งทาเพิ่งเอาผมสิยกมือแกแดแกแดให้ดอกเด้อเพราะว่าเว่าบ่ได้ถ้ามันชนกันอีกห้วยกับเมียนมันแต่แล้วค่ะมันชนกันอีกครับแต่ว่าเลขธูปผมจุดแล้วผมสิร้อยซื้อเอาก้อนนะผมยังสิโซ่พี่น้อง <laughs> งวดก้อนกะ75ใบได้หน่อยเท่านั้นครับโอ้ยใครซื้อหลายกว่านี้ซะ งวดนั้น0 ล้านเปอร์เซ็นต์500ใบบ่ถือซ้ำผม <laughs> นะอาจารย์กับเงินหลายคือกันเด้อบ่ต้องห่วงนะครับกะ มันจะปีใหม่แล้วกะตั้งใจสิเฮ็ดให้ดีที่สุดละกะจำคำผมไว้เด้อถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนเด้อครับเด้อ เอากะ จะพยายามหาเดี๋ยวนี้เฮาสถิติเฮาถ้านับเลขวิ่งเลขรูด11งวดเราเข้าไป10หลุดแค่งวดเดียวคือ1พฤศจิกาแต่เราไม่นับ11ว่าเขาสีดาเพราะว่าลุงหยดมันหลุดเขานับเขาเข้ามาแล้ว2งวดงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่2งวดนะมันก็เขารูด0เนาะแล้วก็มางวดเมื่อกี้91งวดนี้จะเป็นงวดที่3ครับปาฏิหาริย์ใหม่ครั้งที่3ขอใส่ซื้อว่าให้งวดเมื่อกี้ผมใส่ซื้อว่าให้คนซาฮอดดาวอังคารบัดที่นี่ผมจะให้คนซาฮอดดาวผู้โตพุ่นเด้องวดนี้เด้อบัดที่นี่เขายิงว่านาฮอดดวงอาทิตย์พุ่นเฮา ฮอดมนุษย์ต่างดาวพุ่นเนี่ยมันมานั่งเบิ่งนำ นะครับกะมีไผสิถามหยังบ่ ที่ดวงเห็นบ่งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์กูก็อ่านเหมือนแล้วงวดนี้กูบ่เอา91นี่กูบ่มัก ทั้งที่อาจารย์บอกว่าชอบสุดในชีวิตเนี่ย นะครับกะการแก้กรรมมันมีจังซี่อยากให้ดุล สมพงษ์กับอาจารย์เข้าไปใน YouTube เขาพิมพ์มาบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้ผมลงไปแล้วคนเบิ่งแสนวิวแล้ว เฮาไปสวดทุกคืนก่อนนอนพอตื่นเช้าขึ้นเฮาด่าลูกกับผิดได้ด่าผัวกับผิดคือกันนะครับเป็นบาปเหมือนเว้าพื้นคนแห่งผิดครับเฮาก็ไปขอกรรมเอาเฮาเว้าได้เลยยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเฮาก็ตัดกรรมเอาคือผมนี่แหละ เฮาก็ไปขอขมากรรมแล้วเฮาจะเฮ็ดให้เฮาดวงดีขึ้นมานี่การไปขอพรถ้าเรื่องโชคลาภขอน้ำปูองค์ดำกับองค์ย่ามณีจันทร์และปูเวศที่อยู่ตรงมุมนั้นถ้าเป็นการงานขายที่ขายหยังให้ในถ้ำน้ำปูใหญ่ครับการขอเนี่ยให้บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เข้าไปนำ ว่าแม่นว่าไปฮอดใส่เลยแล้วจักไผแล้วบัดนี้ แล้วผู้ใดจะมีโชคนี่ปู่องค์ดำเราเป็นองค์ที่ไปเข้าฝันคนเยอะที่สุดผมเชื่อว่าลังคนก่อนมานี่ปู่ก็ไปหาแล้ว ไปหาแล้วก็มากราบมาไหว้ผู้ใดอยากได้ไว้กับบนตรงนั้นผลไม้ครับบนไปเลยคันอยากได้ไว้คือผมบนไป4ชุดคัน3ตัวผมให้8ชุดแต่ว่ามันได้แค่2ผมก็สิแก้4ชุดให้ปู่แต่อันผมได้ไปบนว่าสิลากลำโพงแห่ไม่ให้คนเห็นนะ อีกบนใหญ่ผมคันได้ มื้อนี้บ่คันลากหรอกจากไอ เอามือคนหน่อยๆนะเฮาเนาะ นั่นแหละครับราคาผู้ใดอยากได้เสื้อได้หยังก็อยู่ข้างในห้องกระจกคุณเด้อครับเด้อน้ำอาจารย์บ่มีเด้อแล้วก็ เลขเข้านะครับแจกฟรีนะครับไม่มีเข้ากลุ่มเสียเงินถ้าเห็นเพจทักไปหานั่นคือมิจฉาชีพเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่มีเวลาทักไปเล่นด้วยนะครับเด้อบ่ได้แอดเพื่อนไปบ่ได้แจกวันเกิดอย่าไปหลงเสืออันผู้ลังคนมาซื้อเลขก็อาจารย์น็อตเนี่ยบ่มีเด้อของปลอมเด้อครับเด้อคันอาจารย์ขายเลขนี่อาจารย์เจ๊งแล้วบัดนี้นะครับ นะครับบ่มีอย่าไปหลงเสือนะครับเนาะ <coughs> แล้วก็ไม่มีเรียกเก็บเงินสไตล์ผมเลขจะมีอยู่2ชุดคือเลขที่ให้ไปเมื่อกี้กับถูกปูซ้ำนั่นเลขออกปุ๊บผมให้เลยแล้วก็ย้ำอีกครั้งผู้ใดเต็มใจที่จะซื้อนี่คือว่าเลขมันมีเข้ามีหลุดครับ ผมไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนนะครับย้ำอีกครั้ง ซื้อแล้วก็ ทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธาเขาต้องศรัทธาก่อนปู่เพิ่นเบิ่งออกครับผู้ใดศรัทธาเช่นงวดเมื่อกี้บ่ถึงงวดนี้กูก็ตามคือเรา ผมก็บอกไว้อยู่ก่อนเลขที่ออกผมว่าปู่ได้คัดคนเดี๋ยวปู่จะทำให้เห็นผมก็ว่าอยู่ตลอดคนกับมาด่าผมว่าก่อนเลขออกงวดนี้มึงจะคัดคนอีกไหม ผมก็บ่ปากแล้วผมยันว่าถึงเนาะ พอเลขออกแล้วคัดไหมล่ะผมก็ว่างนี่ล่ะก็คัดคนอย่างคุณไงนั่นนะเห็นว่าไปตอดเขาได้ปากว่าดีขึ้นกันอาจารย์นอด พูดว่าตอนเลขออกผู้ใดเบิ้งเห็นผมกรีดว่าคำแรกที่ผมแลนไปใส่กล้องผมว่าวางไหน บักไดด่ากูผมว่า ทั้งเว้าทั้งสี่ไห้ครับเหลือใจหลายอันด่าผมไม่เครียดดอกแต่มันด่าแม่ด่าพ่อผมยังสีนะผู้ลังคน จักมาด่าเห็นอย่างเล่าเถ่าเลยอย่าด่าดอกอันอาจารย์นี่ก็เศร้าด่าได้แล้วให้เมียอยู่เฮียนด่าผู้เดียวกับพ่อเด้อ มันเบิ่งไล่สดบ่ล่ะ <laughs> ไม่บักห้านี่เว้าพื้นกูอีกละ อย่านะอย่านะโชว์กล้องไอ้นี่เบ้ย ซีพี่ๆเขาก็ยังคนเยอะอยู่นะครับที่สำนักนะครับ ยังมีคนอยู่นะครับเนาะขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์ขออนุญาตปิดไลค์ก่อนเด้อเจ๊ต่างกันในปิดด้วยกันวะ นะขอบคุณนะครับไว้เจอกันใครอยากเจออาจารย์มาช่วงบ่ายนะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่ออนอตขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์จนจบครับ สวัสดีครับนะ รัฐบาลไทย16 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7 79 76 69แล้วก็71เอาแม่ไทยแม่ นะรัฐบาลไทย 16 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7 79 76 69แล้วก็71ฟังอีกครั้ง79 76 69แล้วก็71เม็ดเดียว7997 3ตัวมี796กับ791ครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7เลขมีเข้ามีหลุดครับ ขอให้ทุกคน ร่ำรวยครับมากกีรีเดอร์71กับ79นี่เอ้าสวัสดีครับขั้นในฝันครับสวัสดีครับ